สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับดิฉันนางสาวจริยาทองโส วันนี้ดิฉันจะพาทุกคนไปชมหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะคะ จะเป็นหมู่บ้านอะไรนั้น เราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
นี่ก็คือบ้านด่านนะคะ ตั้งอยู่ตำบลสามแยก อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร ตั้งเมื่อปี พ.ศ. 2396 นี่ก็จะเป็นจุดเด่นของบ้านด่านนะคะ ก็เป็นวัดสุมังคลารามบ้านด่านนะคะ ภายในวัดก็จะเงียบสงบแล้วก็สะอาดค่ะ ก็จะมีสิ่งที่กำลังก่อสร้างขึ้นมานะคะ แล้วก็มีโรงเรียนเทพสถิตนะคะ ที่เป็นโรงเรียนสอนเณร มีตั้งแต่ชั้นม.1 ถึงม.6 เลยนะคะ วันนี้ก็จะเป็นเงียบๆนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดค่ะ แล้วก็หน้าโรงเรียนเทพสถิตนะคะ ก็จะมีรูปปั้น พระนาคปกนะคะ แล้วก็จะมีรูปปั้นสัตว์ต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีระฆังไม้คู่นะคะ แล้วก็มีโบสถ์ค่ะ มีศาลาไม้นะคะข้างหน้า แล้วก็จะมีรูปปั้นหลวงพ่อทันใจนะคะ ที่ชาวบ้าน ให้ความร่วมมือกันสร้างขึ้นมานะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นรูปปั้นพญานาคนะคะ ที่กำลังจะก่อสร้างนะคะ ต่อไปก็เป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวนะคะ ที่มีชื่อเสียงในบ้านด่านนะคะ ที่เปิดยาวนานมากค่ะ เป็นประมาณเวลาสัก 16 ปีแล้วค่ะ ก๋วยเตี๋ยวที่นี่นะคะ ก็จะมีราคาเริ่มต้นที่ 15 บาทนะคะ แล้วก็จะเป็นขนมทองม้วนนะคะ ที่ชาวบ้าน ทำเป็นอาชีพเสริมนะคะ ก็จะมีขายห่อละ 5 บาท 10 บาท 20 บาทนะคะ แล้วแต่จะสั่งค่ะ ทำสดใหม่ทุกวันนะคะ กรอบอร่อยค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการทอผ้าห่มนะคะ แล้วก็จะมีพวกทอผ้าขาวม้าผ้าอะไรด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทอผ้าห่มนะคะ ชาวบ้านที่นี่นะคะ ก็จะมีอาชีพเสริมกันทำเยอะแยะนะคะ และนี่ก็จะเป็นการพวกปลูกผักสวนครัวของชาวบ้านนะคะ ก็จะมีความพอเพียงนะคะ ไม่ใช้สารเคมีอะไรนะคะ ก็จะปลูกทั้งปลูกกินแล้วก็ปลูกขายนะคะ ปลูกขายตามตลาดมัดละ5 บาทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นมะละกอนะคะ
อะไรกับหมู่บ้านแห่งนี้กันบ้างคะพอเพียงเราก็น่าอยู่กันเลยใช่ไหมล่ะสำหรับวันนี้ดิฉันก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ